แกต้องไม่เชื่อสายตาฉันแน่เลยว่าฉันเจออะไรปาสคาเทศกาลปาสคาหรือเทศกาลอีสเตอร์เอ็กนะคะเป็นเทศกาลที่ นะคะเป็นเทศกาลที่พระเยซูเนี่ยฟื้นคืนพระชนนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะเราก็ไม่ได้เป็นศาสนาคริสต์เนาะแต่ว่าเป็นศาสนาของแฟนเราเองนะคะวันนี้เราจะมากินขนมปาสคานะทุกคนซึ่งในประเทศรัสเซียเนี่ยเขาจะผลิตแค่เฉพาะเทศกาลนี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมากิน คือมันใหญ่มากทุกคนเอ้า3 ชิ้นจุกๆเลยเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
ขอขยับออกไปนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวฉันขยับกล้องก่อนนะคะมันก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อย professional กับ YouTube เท่าไหร่เอ้าทำไมหน้าฉันอยู่ตรงนี้
แกะน้องออกมา นี่ออกมาแล้วพี่น้อง คือเป็นคนที่จะกิน อะไรคือจะต้องดมกลิ่นก่อนนะคะ ทุกคนดูสิ ใหญ่ไหมใหญ่มากเลยนะคะแล้วมันจะกินยังไงเนี่ย นี่แล้วมันก็คือมันน่ารักตรงที่มันจะเป็นหัวใจหัวใจนะคะทุกคนเห็นไหมฉันจะให้ทุกคนดูใกล้ๆมันเป็นหัวใจ อร่อยนะ มาชิมกันเลยค่ะ ข้างในนะทุกคน จะเป็นแบบ ขนมปังอ่ะ แบบว่า เป็นขนมปังนะคะ เราลองผ่าดีไหมเราลองเอามีดมาผ่าน้องดีกว่าทุกคนแป๊บนึงนะฉันขอไปเอามีดก่อน มาแล้ว เจ้ามีดเพื่อนรักเพื่อนร้ายนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตผ่าน้องกันเลยตรงนี้นะคะ
ว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงอุ้ยมันทำไมทุลักทุเลดีวะขอขยับออกไปนะคะขอขยับกล้องออกไปนิดนึงนะทุกคนนะ มาเดี๋ยวเราจะมาหาน้องกันนะทุกคนนะ คลิปนี้จะไม่ใช่เป็นคลิปรีวิวขนมแบบ professional อะไรเลยนะทุกคนจะ
คลิปที่แบบว่าเหมือนซื้อขนมมานั่งกินที่บ้านอ่ะแล้วก็ผ่าให้ดูอ่ะอะไรอย่างนั้นนะคะ <gasps> แกต้องไม่เชื่อสายตาฉันแน่เลยว่าฉันเจออะไรทุกคนเขาอ้าว ข้างใน <gasps> ทุกคนข้างในมันมีอะไรเนี่ย โอ้ยเส้นผมไม่ใช่นะคะเส้นผมคือผมฉันเองไม่ใช่มาจากขนม <gasps> อุ้ยแกมันคืออีหยังนะ อุ้ยมันคืออะไรขอชิมก่อนนะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออีหยังอะสู รสชาติมันแบบ เหมือนลูกเกดอะ เหมือนลูกเกดนะขอชิมอีกคำหนึ่งนะคะทุกคนนี่เป็นข้างในหน้าตาน้องนะคะ ขอชิมอีกคำหนึ่ง ทำไมฉันไม่กินดีๆนะเดี๋ยวขอหั่นดีๆนะทุกคนเพื่อจะได้กินแล้วมันจะได้แบบดูสวยงามเหมือนแบบยูทูบเบอร์ช่องอื่นอะเข้าใจไหม โอ้ย จอกลำบากมากเลยนี่นะทุกคนก็แบบ feel เค้กไง ก็หาความอร่อยอ่ะ ก็มีนะ ก็อร่อยนะทุกคนก็ไม่ได้แบบว่า แย่เลยกินไม่ได้ไม่ใช่กินได้นะ ก็อร่อยนะคะสรุปขนมปาสคาที่มีแค่เฉพาะเทศกาลก็กินได้นะก็แซ่บนะ จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ จบการรายงาน แล้วดูไปซื้อมา3 อัน แล้วใครจะกินกับมันเนี่ย โยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตโยเกิร์ตโยเกิร์ต นาทีนี้ต้องโยเกิร์ตเท่านั้น มัน ไม่มีรสชาติ มันนะมันก็อร่อยนะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ กูมารีวิวอะไรเนี่ยโอ้ตายแล้วฉันแบบแล้วทุกคนนะก็ฝากด้วยนะคะอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะก็จะพยายามทำคลิปลง YouTube บ่อยๆนะคะ แต่วันนี้ขอบคุณค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจกับการทำคลิปไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับรูป fan art สวยๆนะคะ จากน้องๆที่วาดแล้วก็ส่งมาใน IG ให้พี่จีจี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ